สต็อกรถเข้าใหม่ของบริษัท THORAUTO ของเรานะคะ เด็ดดวงทุกคันนะบอกก่อนวันนี้นะคะมากับเจ้า TOYOTA ALTIS เครื่อง หนึ่งจุดแปด ตัว E คันนี้ รถปี สองพันสิบสอง ลูกค้าท่านใดที่มองหารถเก๋งนะคะ ค่างวดผ่อนอยู่ประมาณ สี่ถึงห้าพัน บาทเท่านั้นเองนะคะ คันนี้จัดเต็มฟรีดาวน์ไม่ต้องใช้เงินออกรถ ลูกค้าท่านใดอยากได้รถใช้รีบมาจับจองเป็นเจ้าของกันนะ สวัสดีค่ะกลับมาพบกับเซลยาอีกแล้ว และที่นี่ที่เดิมบริษัท THORAUTO นั่นเองนะคะ วันนี้ยาพาชม รถเข้าใหม่อีกหนึ่งคันเป็น TOYOTA ALTIS เครื่อง หนึ่งจุดแปด ตัว E ปี สองพันสิบสอง สีขาวคันนี้เลย น้องขาวๆ สวยๆ อวบๆ แบบนี้นะคะ ค่างวดผ่อนอยู่ที่ประมาณ สี่พัน ถึง ห้าพัน บาท และที่สำคัญจัดเต็มฟรีดาวน์ไม่ต้องใช้เงินออกรถสักบาทเลยนะคะ วันนี้ THORAUTO จัดหนักจัดเต็มให้เลย แต่ก่อนอื่นนะคะ ฝากคุณลูกค้านะ กดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพจบริษัท THORAUTO ของเราด้วยนะคะ THORAUTO ของเราตั้งอยู่ริมถนนสุวินทวงศ์ตรงข้ามกับบิ๊กซีสุวินทวงศ์เปิดให้บริการทุกวันตั้งแต่ เก้าโมงเช้าถึง หกโมงเย็น ลูกค้าท่านใดที่หารถยนต์มือสองสภาพดีรับประกันหลังการขายแบบจุกๆ ต้องที่ THORAUTO เลยนะคะ วันนี้นะมาชมกันกับเจ้า TOYOTA ALTIS คันนี้นะ ในส่วนของไฟหน้านะคะ ไฟหน้าน้องมาแบบใสๆแบบนี้ multi reflector แบบนี้นะคะ กระจังหน้าเป็นกระจังหน้าแบบ สองชั้นนะคะ ตัดด้วยโครเมียมมาพร้อมสัญลักษณ์โตโยต้าสวยๆแบบนี้เลยนะคะ คันนี้จัดไฟตัดหมอกคู่หน้ามาให้แล้วนะคะ ยางได้ยางใหม่ด้วยนะคะ คุณลูกค้าจะได้เป็นยางปี สองพันยี่สิบเอ็ด เลยนะคะสำหรับรถคันนี้นะ แม็กเดิมโรงงานโตโยต้าด้วยนะคะ คันนี้เดิมทุกจุดนะคะ ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของตัวกระจกนะคะ กระจกเดิมโรงงานนะ และทุกบานเดิมของโรงงานโตโยต้าทั้งหมดเลยนะคะ สีขาวสวยๆ ภายในเป็นเบาะหนังนะคะ เบาะหนังมีตกแต่งที่ขอบประตูมาแบบนี้นะคะ สัญลักษณ์ออติสแบบนี้เลย พวงมาลัยเป็นพวงมาลัย power นะคะ แอร์ออโต้ เกียร์ออโต้ ในส่วนของตัวห้องผู้โดยสารเป็นเบาะหนังสาย belt อยู่ครบนะคะ คันนี้เป็น พรมผ้ามานะคะ พร้อมผ้ายางนะคะ อันนี้เดี๋ยวมีของแถมจุกๆให้ในส่วนของพรม diamond cut ถ้าลูกค้าอยากได้แจ้งได้เลยนะคะ ของแถมบริษัท THORAUTO ของเราบอกเลยจัดหนักจัดเต็มได้ทุกคัน ไม่ว่าจะเป็น กล้องบันทึกหน้าหลังนะคะ เครื่องเสียงนู่นนี่นั่นอยากได้อะไรคุยกันถูกใจให้หมดนะบอกก่อน เรามาดูกันในส่วนของด้านหลังบ้างนะคะ ในส่วนของด้านหลังเข้ามาพร้อมกับสัญลักษณ์เครื่อง หนึ่งจุดแปด ตัว E แบบนี้นะคะ ไฟแบบทับทิม ไฟเบรกดวงที่ สาม ที่สปอยเลอร์หลังนะคะ สัญลักษณ์โตโยต้าและสัญลักษณ์ Corolla Altis แบบนี้เลย ในส่วนของห้องเก็บของด้านหลังค่อนข้างที่จะกว้างขวางนะคะ ลูกค้าขนของได้เยอะเดินทางใกล้ไกลนะคะ สะดวกสบายแน่นอนนะ ในส่วนของตัวยางอะไหล่นะคะ เครื่องมือแม่แรงอยู่ในอ่างเก็บยางอะไหล่แบบนี้นะ ยางอะไหล่น่าจะยังไม่เคยใช้นะคะ เพราะว่ายังไม่เคยถูกถอดออกเลยนะคะ ยางปี สองพันสิบเจ็ด นะสำหรับ Toyota Altis คันนี้นะคะ เลขไมล์อยู่ที่ หนึ่งแสนเจ็ดหมื่นสามพัน โลเท่านั้นเองนะคะ ในส่วนของเลขไมล์ไมล์แท้แน่นอนเราไม่มีกอไมล์นะคะสำหรับรถของบริษัท Thorauto ของเราเรารับประกันเลยนะคะ แอร์ออโต้เครื่องเสียงนะคะ ซี ดี เอฟ เอ็ม เอ เอ็ม เอ ยู เอ็กซ์ เชื่อมต่อบลูทูธได้นะคะ มีช่องเสียบ อ่ะ ช่องจุดจุดบุหรี่นะคะ เสียบที่ต่อบลูทูธได้นะคะ แอร์เย็นเพลงเพราะนะ ช่องวางแก้ว ช่องแอบตังเมียนะคะ ม่านบังแดด กระจกส่องหน้าคนขับนะคะ นั่งข้างคนขับ มีกระจกนี่เป็นไงล่ะ แต่งหน้าสวยๆไปนะคะ คนขับก็ขับไปแบบหรูหรา คุณนายนะคะ เก็บ ช่องเก็บของด้านหน้านะคะ ช่องเก็บเอกสารมีครบนะคะสำหรับ Toyota Altis คันนี้ปี สองพันสิบสอง เครื่อง หนึ่งจุดแปด นะคะ กระจกเป็นกระจกพับไฟฟ้านะคะ ปรับไฟฟ้าซ้ายขวานะ ในส่วนของตัวห้องเครื่องนะคะ ฝาครอบเครื่องใหม่ๆเอี่ยมๆแบบนี้เลยนะคะ แผ่นกันความร้อนไม่มีหลุดไม่มีลุ่ยนะคะ ในส่วนของสติกเกอร์ต่างๆจากโรงงานยังอยู่ครบนะคะ และที่สำคัญบริษัท Thorauto ของเรามีการรับประกันหลังการขายให้อีก หนึ่ง ปี หนึ่งหมื่น กิโลด้วยนะคะ ก็คร่าวๆนะคะสำหรับ Toyota Altis เครื่อง หนึ่งจุดแปด ตัว E คันนี้ เป็นเครื่องยนต์ หนึ่งจุดแปด ปี สองพันสิบสอง นะคะ ลูกค้าท่านใดที่มองหารถเก๋งไว้ใช้งาน คันนี้เป็นอีกหนึ่งคันที่ตอบโจทย์คุณลูกค้า จัดหนักจัดเต็มไม่ว่าจะเป็นในส่วนของโปรโมชั่น การรับประกัน และที่สำคัญรถเราคัดเกรดทุกคันนะคะ เข้ามาดูมาชมกันก่อนได้นะคะ ไม่ใช่มีแค่คันนี้นะ รถเรามีให้เลือกมากกว่า สามร้อยหกสิบ คัน รีบติดต่อเข้ามาหรือ walk in เข้ามาที่ Thorauto ของเราได้เลยนะสำหรับวันนี้เซลยา และทีมงานขออนุญาตลาไปก่อนนะคะ